สวัสดีครับนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับรายการอิ๊วชุ่มอกนะครับทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับเรามายืนที่ตลาดบางลี่นะครับ อยู่ข้างธนาคารธกสนะครับ เดี๋ยวนะครับเราจะไปดูร้าน ก๋วยเตี๋ยวปลาลูกชิ้นปลาโกเลี้ยงกันนะครับ ร้านโกเลี้ยงครับ ลูกชิ้นปลาโบราณนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับไป ครับตามมาเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ตามมาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ พี่เจ้าของร้านครับ ก็เคยเจอครั้งแล้วพี่หนิงนะครับ
นิ้ง
พี่หนิงนะครับ
นิ้ง
ก็เคยเจอครั้งแล้วนะครับที่ตอนที่ร้านอยู่ที่
ใช่ค่ะ เปิดอยู่วัดไผ่ค่ะ
วัดไผ่ดงวัวนะครับ ก็ได้ไปชิมแล้วนะครับ ก็ครั้งนั้นโอ้โหสุดยอดเลย ต้อนรับอย่างดีนะครับ อร่อยด้วยนะครับ ครั้งนี้เลยต้องมาเยือนอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะมันติดใจอะความอร่อยของลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาแท้ๆเลยการันตีเลยว่าเป็นลูกชิ้นปลาแท้ๆเลย เดี๋ยวผมไปชิมให้ดูว่ามันอร่อยมันฟินขนาดไหน นะเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับไป
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เชิญด้านในค่ะ
นะครับ ก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับ ก็เตรียม นะครับ เตรียมให้พร้อมแล้วนะครับ นี่คือ ตัวอย่างแค่ตัวอย่างนะครับของร้านทางร้านเท่านั้นเองจริงมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะมีอีกมากมายเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับที่เป็น
เมนูที่ลูกค้านิยมสั่งใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือเมนูที่ลูกค้าชอบสั่ง
ใช่ค่ะ
นะครับราคามันก็ไม่แพงนะครับอ่ะดูจานแรกเลยนะครับ คืออะไร
อันนี้เป็นเกี๊ยวปลา บวกกับลูกชิ้นเย็นตาโฟค่ะ
อ๋อลูกชิ้นปลานะครับลูกชิ้นปลาโบราณเลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวผม ชิมให้ผู้ชมดูนะครับ จานที่สองนะครับ
อันนี้เป็นบะหมี่ปูล้วนน้ำใสค่ะ
คราวที่แล้วก็เคยกินไปรอบนึงแล้วนะครับ ที่ไป EP แรกนะครับ อร่อยมากๆนะครับ อ่ะนะครับ จานที่สาม
อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ลูกค้าอันนี้ลูกค้าเข้ามาก็จะนิยมสั่งก็คือเป็นบะหมี่น้ำใส ของเราจะใช้เป็นบะหมี่เส้นแบนค่ะ
เส้นแบนเพราะอะไรต้องใช้เส้นแบนล่ะครับ
ใช่ ความอร่อยมันจะอร่อยกว่าเส้นกลมเส้นกลมอ่ะบางทีมันเละ
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าเส้นแบนอะมันจะมีความหนึบหนึบ
มัน เนิบมันพอดีพอดีละมุนเลยครับกินอยู่สุดยอด
ใช่
อ่ะเอาอันนี้ก่อน
อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวกรอบค่ะ
เกี๊ยวกรอบนะครับกับน้ำจิ้มนะครับ
ใช่
ก็
เป็นเมนูทานเล่นระหว่างรอก๋วยเตี๋ยว
รอนะครับมีด้วยนะครับ ทางร้าน นะครับเตรียมไปแล้วนะครับ แล้วก็
อันนี้เป็นต้มยำน้ำข้นนะคะเป็นเส้นปลาหรือบะหมี่ปลา ใช่
นะครับโหดูดิน้ำข้นนะครับน่ากินมากเลยนะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับนี่ไฮไลท์เลย
อันนี้เป็นเกี๊ยวปลาลวกจิ้มค่ะ
โอ้เกี๊ยวปลาลวกจิ้ม
เกี๊ยวปลาของเราจะเป็นเกี๊ยวปลาที่ทำมือ ใช่ใช้มือทำจะไม่ได้ใช้เครื่องจักรแล้วก็เป็นแผ่นบางอันนี้จะเป็นเมนูที่ลูกค้านิยมสั่งเยอะ
อ๋อ อ๋อ
จะเป็นแผ่นบางแผ่นบางแล้วก็ข้างในจะมีไส้
ครับ ครับ
จะเป็นแผ่นบาง
ไอ้ปลานี่ลูกชิ้นปลานี่คือโรงงานเราเอง
ใช่ค่ะ
ครับโรงงานเราเองเลยด้วยใช้ด้วยปลาทำนะครับ
ใช่
100% นะครับ มั่นใจได้เลยนะครับมั่นใจเลยลูกชิ้นปลา 100% นะครับเดี๋ยวผมลองกินให้ดูนะครับให้ผู้ชมดู อ่ะนะครับเดี๋ยวผมลองชิมเลยนะว่ามัน ความอร่อยเหมือนเดิมไหมนะครับไปครั้งแรกนะครับ เอาอะไรดีก่อน มันน่ากินทั้งนั้นเลย <laughs> เอาอะไรดีอ่ะ ก่อนนี้ก่อนอ่ะ บางคนนะแต่มันอร่อยทุกอย่างอ่ะไม่รู้จะกิน จานไหนเลย อ่ะ นี่เป็น
เป็นหมูเด้งค่ะ
อ๋อเป็นหมูเด้งนะครับ ก็คือไม่เฉพาะลูกชิ้นปลาด้วยนะครับแล้วก็หมูเด้งก็เป็นสูตรของทางร้านด้วยเนาะนะครับ มันนิ่มนะเคี้ยวง่าย อร่อย จานอะไรดีนี่เป็นลูกชิ้นอันนี้นะอันนี้ นี่เป็นอันนี้เลยใช่ไหมข้างในเป็นปลาใช่ไหมห่อปลา
ใช่ค่ะจะเป็นปลาเกี๊ยวปลาเป็นแผ่นอันนี้จะเป็นแผ่นปลาค่ะแผ่นปลาแล้วก็ข้างในจะเป็นไส้หมูปนกับปลาไส้หมูสับปนกับปลา
เดี๋ยว อ๋อคือสูตรทางร้าน อ่ะ เยี่ยมหน่อย เดี๋ยวผัก อันนี้ออกก่อน โอ้ยอ่ะ ดูดิโอ้โห ดูดิ น่ากินนะ สุดยอด ขอข้าวเขียว อร่อยจริงๆ เดี๋ยวไม่ของกินเล่นนะเดี๋ยวตาม แค่สองอย่างนี้โอ้โห ก็จะติดใจแล้วนะครับมันอร่อยอ่ะ ก็ลองนะครับใครที่ผ่านมาแวะเข้ามานะครับที่ร้านโกเลี้ยงนะครับอยู่ข้างธนาคาร
ธกสค่ะ
ธกสสองพี่น้อง แวะเข้ามาเลยข้างเลยติดเลยนะครับจอดรถนะครับ ก็เดินเข้ามาเลยนะครับสั่งได้เลยแล้วก็ เจ้าของร้านก็ต้อนรับอย่างดีนะครับ มา กันมากินกัน อร่อยนะครับจริงๆเมนูมันเยอะกว่านี้นะครับไม่ใช่มีเท่านี้แล้วเมนูมีอีกมากมายเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างที่แนะนำไปอีกนะครับนอกจากนี้มีไหม
ก็จะเป็นถ้าเป็นลูกค้าถ้ามาเป็นครอบครัวจะสั่งเป็นลวกจิ้มชามใหญ่เนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นชุดเลยเป็นถาดใหญ่
ใช่ค่ะใช่จะสั่งชามใหญ่เลยก็
มี
จะมีปูมีเกี๊ยวปลาแล้วก็ลูกชิ้นกลมลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นลักบี้
อืม
แล้วก็เป็นบะหมี่ปลา
อ๋อ อ๋อนี่คือชุดหนึ่งชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ ชุดนี้ราคา100ค่ะ
ราคา100โอ้โหเยอะนะไม่ได้น้อยนะครับ แล้วส่วนมากนี้ราคานี้ก็คือราคา35 บาท
35แล้วก็
แล้วก็
ถ้าเป็นที่มีเกี๊ยวปลาหรือปูเนี้ยจะเป็นราคา 60 บาท
อืม ใช่เพราะมันต้นทุนวัตถุดิบมันก็จะไอ้นี่หน่อยแต่มันคุ้มอ่ะนะครับเพราะกินคุ้มอยู่แล้วนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวปูนะครับ ลองก๋วยเตี๋ยวปูนะครับ ผมไม่ปรุงนะลองดูเลยอย่างนี้เลย ใครที่ปรุงนะครับก็ รสชาติของตัวเองได้เลยแต่ผมไม่ปรุงนะครับ เราต้องกินแบบนี้เลยลองดูเลยนะครับ ละมุนนะครับมันเป็นสูตรทางร้านจริงๆน้ำนะครับ มากันเยอะๆนะครับมากัน นะครับมากินดูดิว่าอร่อยไหมมาตามผมมาเลยผมการันตีนะครับความอร่อยอร่อย 100% ก็คือใครกินจานหนึ่งอ่ะต้องกินอีก เพราะมันอร่อยนะครับ รับประกันเลยจากอิ๋วชุ่มหัวอกนะครับมีฝากอะไรไหมฝากเพจฝากเบอร์โทรมีไหมครับ
ก็จะฝากเพจไว้นะคะเพจ
เพจนะครับ
ค่ะเพจเป็นชื่อร้านเลยค่ะโกเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาโบราณสาขาสองพี่น้องค่ะ
อืม อืม
หรือว่าถ้าลูกค้ามาไม่ถูกโทรมาสอบถามเส้นทาง
อ่า เบอร์โทรครับ
ค่ะหรือสั่งอาหารล่วงหน้าก็
061
061 694 4955 ค่ะ
694 4955โทรมาเลยนะครับเจ้าของร้านเลยมาถามก่อนนะครับว่าสั่งเมนูก่อนก็ได้นะครับก่อนที่มากินนะครับเพราะเดี๋ยวมีช่วงเที่ยงเนี่ยคนเยอะอยู่แล้วนะครับต้องสั่งก่อนนะครับก็
ช่วงเที่ยง
เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ รายการผมไปไหนครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ติดตามเพจของร้านโกเลี้ยงด้วยนะครับแล้วก็เบอร์โทรฝากติดตามเพจด้วยนะครับก็ช่วยกันนะครับติดตามนะครับและช่วยติดตามผมด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่มิงมากๆนะครับที่มาครั้งสองแล้วและต้อนรับอย่างดีเลยนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ